อันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีปลูกต้นไม้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้อง
ปลูกต้นอะไรคะปลูกต้นอะไร
คุณนายตื่นสาย
ไหนต้นอะไรคุณนายสายเป็นไง
นี่
นี่นะครับตอนนี้ยังไม่ตื่นนะครับเพราะว่าค่ำแล้วหลับนะขั้นแรกทำยังไงคะ
ก็ต้องไปเตรียมดินไว้
เตรียมดินอ่าทำงานเตรียมดิน
ขุดดิน
ขุดดิน ตะกุยตะกุยบางทีดินมันแข็งเนาะแล้วก็ทำให้มันแตกละเอียดนะครับ เท่าที่เราทำแตกได้ อ้าวสมมุติว่าเราขุดเสร็จแล้วอ้าว
ขั้นและสมมติอันนี้คือดินที่เราเตรียมไว้เสร็จนะคะ ขั้นตอนที่สองเราก็เอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ น้ำไม่ไหลก็เลยต้องได้เอาน้ำขัน
<laughs> เอาใส่ดิ
ยึด
ใส่ตรงที่เราจะปลูกเราจะเสียบ อ่าใส่ตรงไหน
ตรงนี้ใช่ไหม
อ้าวไม่บอกเลยไม่พูดเลย
เนี่ยเรา
นี่คือดินที่เราเตรียมแล้วรดน้ำให้ชุ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านต่อไปเราทำไง
เอาอันนี้ค่ะยาย
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปหักสองสาม
รดน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตัดเอาอะไรไม่รู้ของคุณยายตื่นสายนะคะ
เอากิ่งของคุณนายตื่นสายตัดเป็นกิ่งเออ ตัดกิ่งนะครับ เอออ่ะได้ยังไหนดูสิได้เยอะไหม โอเคป้าเยอะแล้วไปปลูกกันไป เอาไปปลูกตรงที่รดน้ำไว้นะตอนนี้น้ำไม่ไหลนะครับพอดีให้ช่างมาทำห้องน้ำแล้วมันเปิดไม่ได้นะก็เลยเอาขันรดน้ำมาลดก่อน เพื่อให้น้องพีทได้รีวิวนะฮะอ่ะปลูกเลยลูก ปลูกยังไงครับ เสียบเข้าไปเอาเอาเอาหัวหรือเอารากมันลงไป ไหนดูก่อนดิเอ๊ะมันจะปลูกยังไง
ก็คือเราต้องเอาลำต้นเสียบเข้าไป เอ่ม
ลำต้นมันจะเป็นยังไง
ลำต้นมันจะเป็นแบบนี้
อ่ามันจะไม่มีแขนงแตกออกไปเหมือนปลาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าลองเสียบสิครับ เสียบฝั่งไหนเสียบลำต้นใช่ไหม เออเสียบเข้าไปนะครับ เว้นระยะห่างประมาณเท่าไหร่
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วมือใช่ไหม ห่างหน่อย <laughs> เออหน่อย ไหนดูสิฝั่งไหนลำต้นฝั่งไหนแขนง อ่านั่นแหละ อ้าวพอแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นก็ลาท่านผู้ชมเลยแล้วกันเอาก็ฝากสิว่ามันจะโตอะไรไหมเนี่ยค่อยมาติดตามดูนะคะ ท่านผู้ชมคะ
รอให้มันโตเราทุกคนก็ต้องติดตามดูนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ้ามันโตมันสวยแล้วหนูจะมาถ่ายให้ดูเนาะ
ค่ะ
ค่ะเอางั้นลาท่านผู้ชมไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ